มีสามตัว
เฮ้ยต่อย
อ้าวแล้วแต่ เฮ้ยพร้อมดีกว่า ว้าวลองวัดฝั่งโน้นยังเฮ้ยเฮ้ยสปอนเซอร์ วายตกวาย ไอ้พอส
เจอทางเข้าแล้วพี่มานี่เร็ว
ไหน
ไหนไหน
อุ้ย
อุ้ย
มันอยู่ไหนอะ
นี่พี่นี่อยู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 ่นี่ฮะ
ข้างบนเหรอ ข้างบนเหรอ
ใช่ใช่ข้างบนข้างบน
ใช่ข้างบน
อ๋อข้างบนเหรอ
โอ้แปลงข้าวเต็มเลย
ข้างบน
ไปด้วยกันไปด้วยกันใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทำไม คุณลบมีธนูปักตูดอยู่อะ
นั่นไม่ใช่ทางเข้าไม่ใช่เหรอนั่นขุดเข้าไปนี่
ประตูอยู่ทางนู้นประตูอยู่ทางนู้น
ไอ้เหี้ยคนเนียน
โคตรแย่
นี่ไม่ใช่ทางเข้า
ประตูอยู่ทางนู้นเหรอ
โอ้ยข้าวเต็มเลย
ประตูอยู่ทางนู้นอ่ะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวมันปลูกข้าวในในในบ้านเหรอ
ประมาณข้างหลังประตูอ่ะ
เราปักไฟกัน
มันปลูกมันทำทุกอย่างในบ้านได้
นี่มันใหญ่เหมือนกันนะ
เสียงซอมบี้ด้วย
ใหญ่มากอ่ะไม่ใช่ใหญ่เหมือนกันอ่ะ เฮ้ยทุกคนไปด้วยกันไหมไปพร้อมกันเดี๋ยว
อ่ะ
อยู่กันเป็นกลุ่มไหม
<laughs> ไม่ใช่ใหญ่มาก
อย่าลืมปักไฟทุกคน
โอ้โห creeper มีอันนั้นอันนั้นมี creeper สองตัวพี่โต้พี่โต้ creeper สองตัว
อะไรอ่ะ ห้องนี้มีคลิปไอ้ห้อง
อย่าทำระเบิดนะ
ระเบิดนะ
creeper creeper ระวังทุกคนระวังทุกคนระวังทุกคนระวัง
อย่าให้ระเบิดนะเสียดาย
ทุกคนระวัง
มันมองใครเหรอ
มองกูเปล่าวะ เต้ยข้ามมาเลยมองกูจริงด้วย
โอเค
อย่าทำให้เราอุ้ยนี่มันกล่องอ้าว
เอาเถอะไปเถอะไปดิ
ไม่มีอะไรเลยพี่
ทำไมกล่องว่างวะ
ไม่มีอะไรเลยพี่ผมดูแล้ว
มันไม่มีอะไรอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรือปืนเอาไปแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
ปืนเอาไปแล้ว
โอ้โห
นี่
ว้ายถือขวาน
รอละ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ไม่เจ็ด
เปิดเลย
ฟิเลียนอ๋อฟิเลียนติดกูทำไม
โอ้ขวาน
ขวานะเก็บเลยไหมคุณรู้เก็บหมดนะ
เฮ้ยยืนอยู่มุมมืด
เก็บเลยเก็บเลย
ไอทางเข้าทางเข้าอยู่นี่ไง
อ้าวเหี้ย
อ้าว ว้าวไหนไหนชื่นชมหน่อยอืมทางเข้าโอ้ดู
ไหนไหน
ได้ได้ได้
ดี
นี่ไง
เดี๋ยวพี่จะ
วาย creeper
อย่าระเบิดนะเพื่อน
เชื่อแล้วนะ
อ่า
พรมแดงเยอะจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วตรงไหนตรงไหนเสียง
ได้ยินเสียง ฉี่ค้างเหรอ้
โอ
เต้เต้กูเป็น support เต้ย
พี่ข้างบน ข้างบนข้างบนคือ
ไหนไหนไหน
so much
คืออยู่ เชี่ยอะไรเนี่ ย
So much more.
ข้างบนมันคือ
แปลว่าอะไร
so much very much
เฮ้ย
โอ้
fire
เดี๋ยวเดี๋ยวเอลเอลมันตีกูเหลือครึ่งหลอด
โคตรสวย อ่ะ อ่ะ อ่ะ
มันตีกูเหลือหลอด
บอสบอสบอส
ไปจุดไหน
เดียว
เรามาช่วยข้างล่างก่อนเดี๋ยวมาช่วยข้างล่างก่อนนะ
โอเคเขาตีให้แล้วบอสมันดอกเอเมรัลด้วยบอส
โอ้
ฮะ
ไอ้เหี้ยตีกูเลยหัวใจเดียวมึงบ้าปะเนี่ย
โอ้โหแอปเปิลทองนะแอปเปิลทอง
ฟอสฟอสเอานี่ไป เอาเป็นของที่กู
มีมันเหลือมันมีอันเดียวอ่ะ
ฟอสเอาไปพี่มีเอาไป
เราสำรวจชั้นล่างก่อนไหม
ให้ยาไปนะให้ยาให้ยาไปคนหนึ่งแล้วนะ
เป็น support ไม่ต้องห่วง
โอเค
เราสำรวจชั้นล่างก่อนละกันเนาะ
โอเคโอเค
อืม
มียาฮิวเยอะมาก
ค่อยๆไปแล้วกันค่อยๆไปนะ
เอ้ยตรงนี้มีกล่อง
ค่อยๆไป
เฮ้ยมึงมียาฮิวไหม
ทุกคนตรงนี้มีกล่อง โอ้
ปืนเรื่องอะไร
มาดูมาดู
เต้ยเต้ยต้องเปิดเต้ยต้องเปิดกูยังไม่เปิดแล้วกันรอเต้ยมา
ฮะ
มาดูเร็วตรงนี้มีกอง
จ้า
ว้า
ไม่มีอะไร
เขียนให้หมดเลยนะ
โอ้เกาะเพชร
อ่ะฮิวให้
ตรงนี้มีฟักทองเต็มเลย
เออเปลี่ยนเลย
ถ้าทางเต็มเลย
นี่มัน gunpowder สมบัติของกู
แตงโม
เอา
อู้แตงโมเต็มเลยตรงนี้
เอา เอาไปกินเหรอ
ไปแล้ว
แตงโมเต็มเลยแตงโมเต็มเลย
พี่ห้องนี้
กูทำยาไอ้เจ๊
ห้อง ห้องห้องนี้ฟักทองแตงโมเต็มเลยพี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ฟักทองเต็ม
ขุดเลยปืนขุดเลย
มีสองชั้นเหรอ
เอ๊ะมีทาง
โอ้ชั้นบนเป็นไรอ่ะโอ้
อ้าว
อ้าว
ชั้นบนแตงโมอ้าว
แตงโม
อะไรอะ
แตงโมกับฟักฟักทองไงแตงโม
เดียเตอร์
วิน
ฟักทอง
ไอ้เหี้ย
วินดิเคเตอร์ เฮ้ยได้ยินเสียงไง
นี่ข้างๆข้างๆประตูนู้นน่ะ
อ๋อ
โอ้โหกูเตะ
หมดได้ยินเสียง
ใครตายอ่ะ
ปืน
พี่โต
กู
ตาย
หลบพี่โตหลบพี่โต
เตะ
เออ
ไอ้เหี้ย
หลบ เดี๋ยวหนูจัดการให้อย่าเข้าไปตรงนั้นคือซากศพปืน รอปืนมา
ไอ้พวกเรามาทำอะไรวะ ไอ้เรามาทำอะไรกันวะ
มันครึ่งหลอดเลยพี่ผมมันตีผมตายทีเดียวเลย
ตีแรงเหรอ
แรงจริงเมื่อกี้พี่ก็ครึ่งหลอดเหมือนกันพี่โดนครึ่งหลอด
ไอ้ผมมันตีผมหัวใจเดียวเลยนะ
เอาเอาเอาอันนี้ไปโรยกับซากศพปืนด้วยเผื่อปืนอยากจะเปลี่ยนก่อนสักหน่อย
โอ้โห เหลือ
เออเอาเอาพี่เก็บกระดูกปืนมาได้เมื่อกี้เอาไป
เหลือ เหลือเหลือ เหลือครึ่งหลอดอยู่แล้วอ่ะมันตีหายครึ่งหลอดเลย
ทีเดียวเหรอ
บอกแล้วเลือดเต็มเต็มเข้าไว้เรากังวล
ใช่เพราะมันตีด้วยขวานไง
แล้วผมตีขวานไม่เห็นแล้วเท่านี้เลย
<laughs> เราเรามันไม่ใช่ของ
เหมือนได้ยินเสียงใครได้ยินนะอืมอืมเฮ้ย
ได้ยิน
creeper creeper what
ระวังระวังระวัง
what วะวะฝั่งโน้นทางโน้นเว้ยไอ้สัสนี่
ไม่รู้ creeper อยู่ไหน
ไอ้เหี้ยนี่
ไม่รู้ creeper อยู่ไหนอะ
มันจะเดินถอยหลังกันทำไมวะ
พี่โตพี่โต
เฮ้ยโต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 โอ้
เชี่ย
แรงแรงแรงทุกคนทุกคนเอาวันเอาวันโอ้ดีมากอ๋อ
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมาจากวันนี้ตรงเนี้ย
ไปเก็บของกำลังไปเก็บของกำลังไปเก็บของ
แล้วปืนไปไหนแล้ว
นี่ข้างล่าง
ตรงนี้มีกล่องมีสมุด enchant กระสุนกระจายอันนี้มันของหน้าไม้
ไม่ปลอดภัย
ไอ้หยอกคิดว่าแม่งถอยหลังเข้าไปหาหรอกูตกใจเลย
ที่นี่ไม่ปลอดภัย
ไอ้เชี่ยกูว่าจะไปซ่อมประตู แต่
ใช่พี่โตเป็นคนดีแล้วพี่โตเป็นคนดีแล้ว
โบ พื้นโบไปสักซี่ว่ามันเป็นอะไรมั้ง
คนดีแล้ว แต่แต่ไอ้คนที่เขาหา creeper ยังงงๆอยู่
แค่นิดนึงไม่เป็นไรหรอกมั้งพื้นไม้
กูน่าจะไม่บอกอ่ะนั่นมันมันน่าจะเดินไปถูกทางอยู่แล้วไงกูไม่น่าบอกอะไรเลยแล้วไม่ถอยหลังไปไอ้สัส
ไอ้ตรงนี้มีธงเทา
คือถ้ากูไม่บอกอ่ะมึงมึงอาจจะรอดอ่ะ
ตอนแรกอะ ตอนแรกจะเดินไป ก็ไม่ตอนแรกเดินไปหาพวกพี่แล้วพี่บอกถอยหลังไม่เอากูถอยหลังอะ
กูบอกว่า creeper ชีวิต ดีดี
ไล่ตัวมาจากไหนวะสปอนตรงหน้าเลยเหรอ
ให้แม่งวิ่งมาเลยอ่ะ
มันมืดไงมันมืดมันมืด
อารมณ์แบบคนดีนักเหรอตีแม่ง
งั้นรอพี่โตแถวนี้ก่อนละกัน
เราอยู่ พี่กำลังไปพี่มาถึงในถ้ำแล้วในถ้ำไหนวะ ไหนวะกูตายตรงไหนวะ
พี่โตไปเก็บของ ห้องข้างใน ในสุดพี่เต้ยพี่เต้ยหยุดขุดก่อน
ทำไมจ๊ะ
เต้ยรองเท้ากูอะ
วันนี้วันนี้
เต้ยรองเท้ากูหาย
เอ๊ะตรงนี้มีขวดเปล่า
พี่ผมเจอหนังสือสมุดอะไรกระสุนกระจาย
นั่นแหละนั่นแหละให้พี่เต้ยดูด้วย มันเอาไว้ใส่กับหน้าไม้อะปืนน่าจะใช่
เต้ยรองเท้า เต้ยรองเท้าเพชรกูหาย
ไม่เห็นเหมือนกัน นี่อะไรเนี่ยกระสุนกระจาย
เต้ยรองไม่ใช่ปืน
ไปช่วยกันเก็บของนะ ก็
เอารองเท้าพี่มา
อ่ะ
อ๋อนี่เหรอ
ไล่
อ๋อดีแล้วสิ
นั่งเอฟอยู่
เก็บหมดยัง
เก็บมาแล้ว
เก็บหมดแล้ว
ไปเร็วพี่เต้ยเร็ว
แต่ว่ายายายาพี่หายไปเยอะมากอะปืนเอายาพี่มาดิ
เอากล่องได้ไหม
อ๋อใช่ยาที่ผมยาที่ผม
ในปืนอ่ะปืนแปะให้
ใช่ยาที่ผมยาที่ผม พี่โตยาที่ผมยาที่ผม
เร็ว ถ้าเรายิ่งรอนานเดี๋ยว monster มันเกิดมากขึ้นนะ
ไปแล้ว
เร็วไปเร็ว กล่องมันทุบยัง
ฮือแม่มึงฮือยังเลยต่อยกูไหมสัส
ขึ้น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 แล้ว
อ้าวกล่องนี้ยังไม่เก็บกันอีกกัน
ขึ้นขึ้นขึ้นจัดจัดอืม
แล้ว
อืม
แม่
ไอ้เหี้ย
ขึ้นไปบวกแล้ว
เออขึ้นไปบวกแล้วหัวร้อนจัดจัด
เยอะ
โหตีแรงนะน่ะ
อ่ะ
ทุกคนระวังไว้ด้วยนะมันตีแค่ไม่กี่ขวานแตก
ไม่กี่ก้อยหลัง
เฮ้ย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 โอ้โห ไอ้เหี้ยขวานเดียว
ขวานแม่งอะไรกับขวานกูอีกเหี้ย
สู้เลยเดี๋ยวพี่โยนยาฮิวให้เข้าไปสู้เลย <laughs>
เชี่ยแตกเลย
ใครยังอยู่บ้างวะกูรู้อยู่ปะ
ยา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 
กูรู้อยู่ไหนอะ
เอาศพไปอยู่
เขาเขามาเคลียร์ให้ก่อนไง หมายถึงเคลียร์ creeper เขาไม่อยากให้ปราสาทมัน
อย่า
อุ้ยอุ้ยโอ้
นี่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 มันวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
มากกว่าหนึ่งตัว มันมากกว่าหนึ่งตัว
creeper เหรอ
เออหิมเลย
กูรู้จัดการได้กูรู้จัดการได้
อืมดีนะเราไม่อยู่ตรงนั้นน่ะ
สู้เลยเดี๋ยวโยนโยนยาฮิวใส่เดี๋ยวโยนยาฮิวฟาดหัว
มึงจะฮือเหี้ยนักหนาเนี่ย
หัวเราะ
เย็นเก้ไอ้เหี้ย
อุ้ยเดี๋ยว นี่เสียงเพื่อนคน
creeper creeper อย่าเข้าไปเอามาเอามาเอามาอย่าเพิ่งเดินนำเขาสิอย่าเดินนำเขาเดินนำเขาทำไม
พี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้ว
เฮ้ยพี่เต้ยผมผมเจอเพื่อนพี่เต้ยผมเจอเพื่อน
เฮ้ยกูรู้ Enderman เพื่อนพี่
เพื่อนที่ไหน
ไม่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 ผมเจอเพื่อนยืนอยู่มุมอ่ะ
เพื่อนที่โตหนูไม่อยู่
มีกล่องอยู่แถวนี้ปะมันต้องมีดิตามชั้นหนังสือ
เต้ยออกมาดูดิพี่เต้ย
ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งพี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนด้วย
พี่เต้ยเพื่อนเข้าห้องไปแล้ว
ชั้นหนังสือมันต้องมีกล่องอยู่ป่าวะไม่มีอ่ะ
พี่ไปไหนวะนะ
พี่โล
เราอยู่ข้างล่าง
จ๋า
พี่โล
อุ้ย
อ้าว
มาจากไหน
มันตกมา
มันตกมาเหรอ
โอ้ มียามเฝ้าอยู่ด้วย
creeper อีกแล้วอ่ะมี creeper อีกแล้ว
มันทะลุแล้ว
ชุดเพชรไม่ช่วยอะไร ชุดเพชรไม่ได้ช่วยอะไร
อะไรวะ
ชุดเผ็ด
นี่กู
มันตก
เฮ้ย
ที่พวกเราใส่เกราะกันอยู่วะวะ
มาพี่
มันตกลงมาจากข้างบนเหรอ
กูไม่ใส่ยังจะดีกว่า
ใช่พี่มันอยู่บนนี้มันอยู่บนนี้บนนั้น
เสียของไอ้เหี้ยเนาะ
ตกลงมาจากข้างบนงั้นเดี๋ยวเขาขึ้นไปปัดไฟให้
เออเด็กเหี้ยพี่เด็กเหี้ยมาพี่โตเด็กเหี้ยหลังพี่
หลังหลังข้างหลังหลังอ๋อ
อุ้ยปืนลงไปทำไมมันขึ้นมา
เต้ตีเลย ตีเลยเต้ตีเลยเต้ตีเลยเต้ตีเลยชิวๆกูเป็น
ไม่โดน อะไรแล้ว เอ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรไวเฮ้ยพี่สองตัว
นักบวชไอ้เหี้ย
แอปเปิลทองแอปเปิลทอง
เต้กู
หัวหัว
ไอ้ยาวเอาไทย
ว่ากูไม่ได้ถือดาบกูไม่ได้ถือดาบ พอถือดาบทีที
มันตัวเล็กอ่ะมันตัวเล็ก
เราตีลังเจอใช่เหรอทำไมทำไมปัญหาคือพวกเฮียดีวะ
บอกแล้วว่าอย่าอยู่นานเดี๋ยวมันเกิดเยอะ
โอเคอยู่
อุ้ยพี่
ผมอยู่
อยู่ชั้นสองกันแล้วใช่ไหม
ใช่อยู่ชั้นสอง
เฮ้ยพร้อมวิ่งมาว้า
อ้า
เฮ้ยแล้ว
ต่อต่อแต่มันเกี่ยวแต่มันเกี่ยวกูสินะ
ไอ้
กูสินะ มาสิ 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 มาสิ
ไปขึ้นกระถางดอกไม้ก่อน
ผมไม่ได้เฮีย
เพราะว่าจะไปของกิน
โด
ว้า
ได้เดียว
ตายกันหมดเลย
เดี๋ยว
ฝึกคิว
เหรอ
มันโหดจังอ่ะ
ไม่มีตัวอยู่แม่งสู้ไม่ได้ไอ้สัส ไอ้เหี้ยหัวหน้าเราไม่อยู่ไอ้เหี้ยเต้ย
เขามาปักไฟให้ก่อนไง creeper มันระเบิดไปหลายจุดแล้วเนี่ย
ไอ้เฮียบอกพอได้ตายโตไม่วิ่งเข้าไปตายซะกูแล้วสินะ
กูวิ่งเดียวไปฮิวน้องน้องแตกไอ้เหี้ย
แป๊บนึง
มันจะตายแล้วตีไปหลายดาวแล้ว
พี่เสียงเดี๋ยวมันจะหาผมไม่เจอ
เต้ย
น่าจะอีก ฝั่งหนึ่งไปเราไปดูกันเอ๊ะ
triple kill
โอ้โหโอ้ย
เอามาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
<laughs> รักส่งใคร
ไอ้พี่ของกูของกูอยู่ไหนวะ
พี่ขอเข้าไปเก็บยาก่อน
ของใครเนี่ย
เป็น
ของใครเอา
ของกูไหนวะ
มวยหมดเลย
ของใครเนี่ยใครเต็มไปหมดเลยเนี่ยรวมกันเนี่ย
เอาดาบมาฆ่ามันก่อนแล้วกันนะขอยืมดาบหน่อยนะดาบใครไม่รู้
โอเค
อุ้ยเป็น monster ไอ้เหี้ยโอ้ยไม่เอาโล่ไอ้เหี้ยพี่ไปเก็บของหมดเลย
ไอ้เหี้ย
ฮะ monster เก็บของมาเลยเหรอ
ไอ้
เฮ้ยพี่โตวิ่งพี่โตพี่โต
โอ้โห
เหี้ยอะไรเนี่ยเต้ย
โอเค
ไอ้เหี้ยมันใส่กอดใส่กางเกงเลยถือโล่ถือดาบถือหมวกถือทุกอย่าง
อันนึง ไหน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 
เต้ยนี่ของมึงปะเนี่ย
ตายเลยมันตายแล้ว
ไม่ของกูเก็บหมดแล้ว
ตายแล้วไอ้ตัวตัวใส่อะตายแล้วกูฆ่าแล้วอะไรวะไอ้เหี้ย
หัวหน้า ลูกน้องแตกแถว
ระวัง creeper ข้างหน้านะ creeper ข้างหน้า
ครับผมครับผมหัวหน้า
เป็นไงฟอสรสชาติของทหารแตกแถว
เก็บของให้หมดมันกีกาทางเดิน
โอ้โห
ใครเนี่ยดาบมึงปะเนี่ยดาบใครวะ
สเกลตันสองตัว
ดาบฟอสเหรอ
อัตสิทธิ์อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่กูเนี่ยดาบฟอสเอาไป
ฟอสเดี๋ยวมึงเดินวนเจอ creeper นี่หายนะ
เดี๋ยวเราค่อยขึ้น
เฮ้ยคลิปคลิปก็ตามใครอ่ะ
เฮ้ยมีคนมี creeper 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 เดินตามใคร creeper เดินตามใคร
ว้า มันเดินตามฟอสแล้วก็เดินวนเสาอยู่วะเฮีย
โอ้ข้างบนมีแมงมุมด้วยแหละ
สีสันพี่เก็บไว้ไม่สีสันไม่สีสัน
ทุกคนเรามีข่าวดีจะบอก
พี่เก็บไว้เป็นสีสันของบ้านแล้วกันนะพี่นะ
ยาฮิวหมดแล้วอ่ะ
ผมยังเหลืออีกสองขวดอ่ะ
น่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ไปตัวไป
ผมเหลือสองขวดพี่เหลือ
เฮ้ยขวาขวาระวังขวาขวา
creeper เยอะมาก
เฮ้ย
ขวา
โอ้
เย้ย
ขวา
ยเอาหัวกู
ว้ายเหี้ย
ทำไมมียาเย็นน่ะ
ก็เลยให้
เอง
เฮ้ยมีวิญญาณวิญญาณเฮ้ยเฮ้ยสปอนเซอร์
โอ้ยเย้ย
อ๋อสปอนเซอร์ผู้ใช้เวทเราเจอผู้ใช้เวท ผู้ใช้เวทผู้ใช้เวท
แบงกี้แบงกี้แบงกี้
กินแล้วกินแล้ว
วายตกวาย
แบงกี้ ก็
เฮ้ยทุกคนหลังทุกคนหลังทุกคนหลังไอ้มือด้วยมือข้างหลังวิ่งมาดิ
ด้วย